มีคนกำลังจะเดินทางกลับมาหาคุณอย่างกระทันหันในเร็วๆนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนที่จะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เขาเป็นใคร ก่อนมารับฟังกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับพลังงานบวกๆในคลิปนี้ และเพื่อให้สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ อาจจะไม่มีความบังเอิญใดๆนะคะ ที่คุณได้มาเจอกับคลิปนี้ สิ่งทุกอย่างโชคชะตาใด ๆ ก็ตาม เป็นสิ่งที่เขากำหนดมาแล้วค่ะหากพร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เขาเป็นคนในความสัมพันธ์ของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ และเขาก็เป็นคนที่คุณยังรัก และก็ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอด ความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะในเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาอยากคุยกับคุณ เขามีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เขาอยากจะคุยกับคุณหลาย ๆ เรื่องเลย เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณก่อน ถ้าสมมติว่าเขาติดต่อพูดคุยกับคุณได